สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูหน่อยและครูเอเมียชั้นอนุบาล 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยสัตว์ เรื่องประโยชน์จากสัตว์ อันตรายจากสัตว์ โรคที่เกิดจากสัตว์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยา ว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ประโยชน์ของสัตว์ หมู นำมาประกอบอาหาร เช่น ทำหมูปิ้ง ลาบ แกง ไส้อั่ว ไก่ นำมาประกอบอาหาร เช่น ไก่ทอด ไก่ต้ม ไก่ย่าง แกง ปลา นำมาประกอบอาหาร เช่น ปลานึ่ง ปลาทอด กุ้ง นำมาประกอบอาหาร เช่น กุ้งย่าง กุ้งทอด สุนัขเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา เช่น นก แมว กระต่าย นำมาทำเป็นของใช้ เช่น กระเป๋าหนังสัตว์ เสื้อขนสัตว์ อันตรายจากสัตว์ชนิดต่างๆ อันตรายจากสัตว์เลี้ยง เช่น สุนัขกัด แมวกัด อันตรายจากสัตว์มีพิษ เช่น งู ตะขาบ แมงป่อง ผึ้ง โรคที่เกิดจากสัตว์ชนิดต่างๆ โรคที่เกิดจากสุนัขบ้า เกิดจากสุนัข แมว ดังนั้นถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงต้องนำไปฉีดยาเพื่อป้องกันโรค โรคฉี่หนูเกิดจากหนูบ้าน หนูนา ป้องกันโดยไม่ให้มีหนูในบ้าน ทำความสะอาดบ้านไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่ของหนู สวมรองเท้าก่อนไปทำงาน วันนี้เด็กๆเรียนรู้ถึงประโยชน์จากสัตว์ อันตรายจากสัตว์ และโรคที่เกิดจากสัตว์ ดังนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองที่จะเล่นกับสัตว์ หรืออยู่ใกล้สัตว์ที่มีอันตราย เพื่อให้ตัวเองปลอดภัยจากสัตว์และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ